ท่านประธานคะท่านประธาน
มีอะไรคุณตอง
คือว่าฉันเห็นคนที่ท่านประธานตามหามาตลอด6 ปีอะค่ะฉันมั่นใจเลยนะคะว่าต้องใช่แน่นอนเลยอะ
อะไรนะ จริงเหรอ
จริงค่ะเห็นอยู่ที่สวนข้างล่างบริษัทนี่เองนะคะแต่ว่า ฉันเห็นเหมือนกับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะขอเธอแต่งงานนะคะ
ไม่เป็นไร คุณพาผมไปหน่อย
ได้ค่ะ นั่นไงคะ
ไม้ ไม้แต่งงานกับพี่นะครับ พี่รักไม้จริงๆ
ในเมื่อพี่อยากแต่งงานกับมาย งั้นมายขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะคะ
ได้ครับเชิญพูดมาเลยครับ
มายไม่ต้องการรถ ไม่ต้องการบ้าน ไม่ต้องการสินสอด แม้แต่จัดงานแต่งมายก็ไม่ต้องการเหมือนกัน
จริงเหรอไม้ งั้นเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะรีบไปจดทะเบียนสมรสกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ แต่มายมีข้อแม้นะคะ ถ้าเกิดพี่ยอมรับข้อแม้ของมายได้ มายก็จะแต่งงานกับพี่
ข้อแม้อะไรเหรอพูดมาได้เลยพี่ยอมรับได้หมดทุกอย่าง
ข้อแม้ของมายมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากแต่งงานไปแล้ว มายจะต้องได้อยู่กับแม่ของมาย มายจะพาแม่มายไปอยู่ด้วย พี่ยอมรับได้ไหมคะ ถ้าพี่ยอมรับ มายจะแต่งงานกับพี่ทันที
ท่านประธานคะท่านประธานแน่ใจใช่ไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่คุณตามหามาตลอดอะค่ะ
แน่ใจสิ เขาเป็นคนที่ช่วยผมในยามที่ผมลำบากที่สุด
พี่คะ คุณคะ คุณคะ คือทำไมคุณมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ นี่มันใต้ตึกบริษัทนะคะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ฉันไม่ได้จะไล่คุณนะคะ ฉันแค่จะถามอะค่ะ แล้วก็อยากจะปลุกคุณเฉยๆ คือฉันเห็นว่ามันมืดแล้ว แล้วถ้าคุณนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะโดนยุงกัดจนป่วยได้เลยอะค่ะ ทำไมคุณไม่กลับบ้านล่ะคะ
คือ ผมเพิ่งเข้ามาในเมืองอะครับ มาหางานทำแล้วผมก็ทำกระเป๋าสตางค์หายไม่มีที่ไปเลยครับ เงินก็ไม่มี ตอนนี้หิวก็หิวครับ ผมเลยต้องมานอนตรงนี้ก่อน
ฉันพอจะมีขนมอยู่ คุณกินรองท้องก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณไม่รังเกียจนี่น้ำค่ะ ค่อยๆกินสิคะ คุณก็ ดูแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ น่าจะหางานทำได้อะ ฉันพอจะมีเงินสดติดตัวอยู่บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็น่าจะพอให้คุณหาข้าวกินได้ แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็ไปหางานทำได้นะคะ ยังไงคุณก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองก่อนนะคะ นี่ค่ะ
คนแบบผมจะทำได้จริงๆเหรอครับ
ทำได้สิคะ ถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ สักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ รับเงินนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปหางานทำนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณตอง คุณช่วยไปเอาของที่ผมเตรียมมาไว้ให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
ว่าไงนะ มายจะเอาแม่มายมาอยู่ที่บ้านของพี่ด้วยเหรอ ดูแม่มายที่สภาพแบบเนี้ย ถ้าแม่มายมาอยู่ที่บ้านพี่เนี่ย แล้วพ่อกับแม่พี่อ่ะจะไปอยู่ที่ไหน แม่มายสภาพแบบเนี้ย จะให้พี่ดูแลทั้งมายทั้งแม่เลยหรือไง
สวยสวย พี่ปอน มายเป็นลูกคนเดียวนะคะ แล้วมายก็เหลือแม่อยู่แค่คนเดียว มายต้องดูแลแม่ ไม่ว่าแม่มายจะเป็นยังไง อยู่ในสภาพไหน มายก็ต้องดูแลแม่ของมาย ถ้าพี่อยากแต่งงานกับมาย พี่ก็ต้องรักแม่มายด้วย ยอมรับแม่มาย ยอมรับครอบครัวของมายได้
แต่มายไม่ได้บอกพี่ตั้งแต่แรกนี่ ถ้าพี่รู้แบบเนี้ย พี่ไม่แต่งงานกับมายหรอก มานี่ ไป
จำได้สิคะ
ขอโทษนะครับ คุณคือ
ฉันมายค่ะ ว่าแต่คุณเป็นใครเหรอคะ
ผมน็อตนะครับ คุณจำได้ไหมครับ เมื่อ6 ปีก่อน คุณได้ช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ ตอนนั้นผมตกอับ แล้วก็นอนอยู่ข้างถนน คนนั้นคือผมเองครับ
อ๋อ เป็นคนจริงๆด้วยอ่ะ นี่ คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ฉันแทบจะจำไม่ได้นะ ตอนนี้ คุณมีชีวิตที่ดีแล้วใช่ไหมคะ คุณดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ คุณสบายดีใช่ไหมคะ
ก็ดีพอสมควรครับ
ท่านประธานคะ นี่เงิน1 ล้านที่ท่านประธานต้องการค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่นาน ตอนนี้คุณมีบริษัทใหญ่เป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ คุณถึงได้ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้
นี่ครับ เงิน1 ล้าน ถือซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ คุณช่วยรับน้ำใจผมไปหน่อยได้ไหม
ฉันรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะคะ มันมีค่ามากเกินไปอ่ะ ฉันรับไม่ได้จริงๆค่ะ
ผมอยากให้คุณรับไว้ คุณก็รับไว้เถอะครับ
คุณคะ คุณรับเอาไว้เถอะนะคะ ท่านประธานเนี่ยเขาตามหาคุณมาตลอดเลยนะคะ แล้ววันนี้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่เคยคิดจะแต่งงานกับใครเลย เขารอคุณแค่คนเดียวเลยค่ะ
การที่คุณเคยช่วยชีวิตผมไว้ในยามที่ผมลำบาก ตอนนี้ ผมอยากช่วยเหลือคุณไปตลอดชีวิตเลยครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณและแม่ของคุณ ผมจะเป็นคนดูแลเองครับ
ก็พูดได้ดีเนี่ย มาย ผู้ชายแบบนี้แหละลูก ที่หนูควรจะเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตของหนู
นี่ มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
พ่อหนุ่ม ฉันต้องขอโทษด้วยนะ บังเอิญว่าพ่อมายเขาน่ะเสียไปตั้งแต่มายยังเด็กๆอยู่ ฉันก็เลยอยากให้ลูกสาวฉัน ได้เจอทางที่ดีแล้วก็มีคู่ชีวิตที่ดีที่สุดน่ะ แล้วฉันก็อยากจะให้ลูกสาวของฉัน แต่งงานกับคนดีๆสักคนหนึ่ง ที่สามารถฝากชีวิตกับเขาได้อะ จริงสิ ในบัญชีของฉันน่ะมีเงินอยู่2 ล้าน ฉันถือว่าฉันให้คุณเป็นค่าสินสอดของฉันนะคะ หลังจากที่คุณกับลูกสาวฉันแต่งงานแล้วน่ะ ฉันจะยกบริษัทให้คุณได้บริหารกับลูกสาวฉันนะคะ จำไว้นะคะว่าการแต่งงานคือความรักความรับผิดชอบ แล้วก็ยืนหยัดอยู่ข้างๆกัน
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมกับคุณมายเนี่ย เราไม่ได้เจอกันต้อง6 ปี วันนี้ผมได้เจอเธอทั้งทีเนี่ย ผมจะดูแลเธอให้ดีที่สุดครับ จะไม่ทำให้ความคาดหวังแล้วก็ความหวังดีของคุณแม่สูญเปล่าเลยครับ
ดีค่ะ
ไม่ว่าจะรักใครหรือเลือกใคร จงดูคนที่เขาพร้อมจะดูแลเราและครอบครัวของเราไปพร้อมกัน
นี่ พวกเธอสองคนนะเข้ามาป่วนงานหลานฉันเหรอฮะ หลานของฉันไปทำอะไรให้พวกแกนักหนา บอกมาสิ พวกแกสองคนเป็นใครกันแน่ กล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับหลานฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โหไม้ ตอนนั้น พี่ไม่น่าทำแบบนั้นกับไม้เลยอะ ไม้พี่ขอโทษไม้พี่เสียใจจริงตอนนั้นฉันไม่น่าทำอย่างนั้นกับแกเลยไม้ อะ เออ ครับพอดีพี่แวะมางานศพเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยอ่ะก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก อ๋อได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับบ้านนะได้เลยครับที่รักครับ จ้ะ
โถ่เอ้ยไม้ หลานของป้า หลังจากนี้ ไม่ต้องเจ็บต้องปวดแล้วนะลูก หลับให้สบายนะ โถ่เอ้ย ส่วนซองเนี่ย ป้าขอนะลูกนะ เพราะยังไงไม้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไม่ แกจากฉันไปแบบเนี้ยแล้วบริษัทเราจะอยู่ไงอ่ะ ทุกคนครับ ผมชื่อโจนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะเข้ามาบริหารงานทุกอย่างแทนไมค์นะครับ ไว้วางใจผมด้วยนะครับ นี่ครับนามบัตร นี่ครับนามบัตรผมนะครับ ผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ พอดีมีธุระที่บริษัทต้องเคลียร์ครับ
เออ นี่มายจะซื้อดอกกุหลาบไปงานศพเหรอ มายคิดอะไรอยู่เนี่ย พี่ว่าซื้อดอกไม้ที่มันเหมาะสมกว่านี้ดีไหม
ใช่ลูก ดอกกุหลาบมันเหมาะกับการแสดงความรัก แต่มันไม่เหมาะสมกับงานไว้ทุกข์หรือเปล่าลูก
ใครเป็นคนกำหนดล่ะคะแม่ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดในอนาคตมีงานศพของมายขึ้นมาจริงๆ มายก็อยากให้ดอกไม้ที่ตกแต่งในงานของมายเป็นดอกกุหลาบ สีแดง สีชมพู แล้วก็รูปภาพเนี่ยไม่อยากให้เป็นขาวดำด้วยค่ะ อยากให้เป็นภาพสีที่เห็นความสวยของมายชัดเจน ถ้ามายจะจากไป มายก็อยากจากไปแบบเข้มแข็ง แล้วก็คนที่มาร่วมงานเนี่ยมายก็ไม่อยากให้ใครร้องไห้ ให้เปิดเพลงที่มายชอบด้วย มายก็อยากให้ดอกไม้ที่ตกแต่งในงานของมายเป็นดอกกุหลาบสีแดงสีชมพูแล้วก็รูปภาพเนี่ยไม่อยากให้เป็นขาวดำด้วยค่ะอยากให้เป็นภาพสีที่เห็นความสวยของมายชัดเจน
นี่ พวกเธอสองคนนะเข้ามาป่วนงานหลานฉันเหรอฮะ หลานของฉันไปทำอะไรให้พวกแกนักหนา บอกมาสิพวกแกสองคนเป็นใครกันแน่ กล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับหลานฉันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่มันงานของไม้นะครับ ไม่ใช่งานของคุณป้า จะร้อนรนอะไรครับ
ก็เพราะว่าฉันเป็นป้าของมายไง แล้วฉันก็ไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นมาทำแบบนี้กับหลานฉัน
แหมคุณป้า งานยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะครับ เงินก็อยู่กับคุณป้าหมดละ เป็นป้าภาษาอะไรครับเนี่ย
เนี่ย แกพูดแบบนี้หมายความยังไงฮะ แกพูดอะไรของแกรปภ.มาจับสองคนแม่ลูกนี้ออกไปทีเขาเข้ามาป่วนงานหลานฉันอะ มาจับมันไปเดี๋ยวนี้
เอาสิ มาดูกัน ว่าใครกันแน่ที่จะต้องเป็นคนออกไป
เฮ้ยนี่มันอะไรกันอ่ะไม่ แกตายแล้วนี่ พี่หลอกพี่หลอกช่วยด้วย
ไม่จริงๆเหรอลูก
ทำไมคุณถึงจัดงานศพให้ตัวเองล่ะไมค์ เป็นอะไรหรือเปล่า
คือ มายเป็นมะเร็งอะ
นี่ คุณพูดว่าอะไรนะ
ฟังไม่ผิดหรอกบิ๊ก มายเป็นมะเร็งจริงๆแล้วหมอเขาก็บอกว่า มายคงอยู่ได้อีกไม่นาน ที่มายจัดงานศพให้ตัวเองวันนี้ เพราะมายก็แค่อยากจะรู้เท่านั้น ว่ามายจะต้องยกทุกอย่างที่มายมีให้กับใคร เพราะว่า มายก็ไม่เหลือใครแล้ว
ไม่พูดจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะแม่ คือ วันนี้มายได้รู้แล้ว ว่าใครที่รักมายจริงๆมายขอได้ไหมคะ ขอให้แม่ กับบิ๊กอยู่กับมายหลังจากนี้ก่อนที่มายจะจากโลกนี้ไป ถึงแม้ว่ามายจะเลิกกับบิ๊กไปตั้งนานแล้ว แล้ว แม่เองก็ไม่ใช่แม่แท้ๆของมาย แต่มายไม่เหลือใครแล้วจริงๆค่ะ ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของมาย มายแค่อยากอยู่กับคนที่มายรัก แล้วก็รักมายจริงๆเท่านั้น
ผมจะอยู่กับมายเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วง เราจะอยู่กับมายเอง
ขอบคุณนะบิ๊ก ขอบคุณนะคะแม่ คุณป้าคะ หูคุณป้ามีผื่นแล้วก็แดงมากเลยค่ะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ครับ ทางร้านเนี่ยใช้น้ำยาย้อมผมเกรดพรีเมียมที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติให้คุณป้าเป็นอย่างดี คุณป้าจะแพ้ได้ไงล่ะครับ
ทำไมทำกับพ่อหนุ่มราคามันแพงถึง2 เท่างั้นป้าไม่ทำดีกว่าป้าขอช่างคนใหม่ละกัน
ไม่
ค่ะผู้จัดการ
ฉันฝากอีป้าแก่หัวงอกนี่หน่อยสิ เรื่องมากไม่เข้าท่า
ได้ค่ะผู้จัดการ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าย้อมผมใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะหนู
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปผสมน้ำยาให้ก่อนนะคะ
ไม่ คุณเอาน้ำยานี่ ไปใช้กับป้านั่นนะ
แต่ว่าน้ำยาขวดนี้มันเป็น น้ำยารุ่นที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่หรือไงคะ แล้วเคยเอาไปใช้กับลูกค้าแล้วลูกค้าก็แพ้ตั้งหลายคนอะทางสำนักงานใหญ่เขาไม่ให้ใช้แล้วนี่คะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ป้านั่นแก่จะตายจะไปรู้เรื่องอะไร และฉันก็อยากจะแก้แค้นข้อหาที่มันไม่ยอมทำผมกับฉัน
คุณผู้จัดการคะ เราเป็นช่างเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะฉันไม่ทำค่ะถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาจะทำยังไงคะ
แต่ที่นี่สาขานี้ผมดูแลผมใหญ่สุดคุณต้องทำตามคำสั่งของผม
ไม่ค่ะผู้จัดการฉันเป็นช่างเราควรมีจรรยาบรรณของช่างฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะแต่ถ้าเกิดคุณยังบังคับให้ฉันทำต่อไปเนี่ยฉันจะแจ้งสำนักงานใหญ่
ไม่ เป็นคนดีนักใช่ไหม ไม่ เมื่อกี้คุณพูดถูกนะผมอาจจะสับสนไปหน่อยนะ เพื่อเป็นการขอโทษคุณป้าเขาคุณเอาน้ำยาเกรดพรีเมียมของทางร้านนี่ไปใช้นะ เอาสิ
ก็ได้ค่ะ
แม่หนู น้ำยาที่ร้านหมดอายุหรือเปล่าทำไมป้าคันไปหมดเลยอะลูก
หนูขอดูหน่อยนะคะ คุณป้าคะ หูคุณป้ามีผื่นแล้วก็แดงมากเลยค่ะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ครับทางร้านเนี่ยใช้น้ำยาย้อมผมเกรดพรีเมียมที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติให้คุณป้าเป็นอย่างดี คุณป้าจะแพ้ได้ไงล่ะครับ
คุณบิ๊กนี่มันหมายความว่ายังไงคะ
นี่คุณแอบสลับน้ำยาย้อมผมคุณภาพต่ำให้กับคุณป้านั่นเหรอครับ
ฉันไม่ได้ทำนะคะคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำอย่ามาใส่ร้ายฉันแบบนี้นะคะ
นี่คุณมากล่าวหาผมโดยที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ผมฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาทได้เลยนะครับ
ก็คุณไม่ใช่หรือไงคะที่เป็นคนบอกว่าให้เอาน้ำยาขวดนี้มาสลับให้คุณป้าใช้อ่ะ
ผมว่า คุณสมควรที่จะถอดผ้ากันเปื้อนและก็ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทำงานกับคนที่มีจิตใจสกปรกแล้วก็เป็นช่างที่ไร้จรรยาบรรณคิดแต่จะโกงบริษัทของตัวเอง คุณป้าคะไปค่ะเดี๋ยวหนูพาไปหาหมอนะคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปซะได้ก็ดีนะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิหนู แสดงว่าที่หนูพูดที่ร้านว่าผู้จัดการเป็นคนทำแล้วก็ที่แอบโกงเงินบริษัท ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริงค่ะคุณป้า เขาทำเรื่องแบบนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่หนูไม่มีหลักฐานไปเอาผิดเขาได้แล้วอีกอย่างตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาก็ใหญ่กว่าหนูด้วย
ไม่เป็นไรหรอกหนูป้ารู้ป้าเห็นทุกอย่างต่อไปเนี้ยหนูกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะแต่หนูต้องไปทำงานในตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่นะโอเคไหมล่ะ
หมายความว่ายังไงคุณป้า นี่ คุณป้าเป็นใครกันแน่คะ
ป้าเป็นแค่ป้าคนหนึ่งที่มีเงินจ้างพนักงาน แต่ป้าไม่มีเวลามาบริหารด้วยตัวเอง ฮัลโหล คุณนัท คุณไล่ผู้จัดการร้านตัดผม สาขาที่5ออกได้เลยนะ แล้วพรุ่งนี้คุณเอาพนักงานที่ชื่อมายมาเป็นตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่นะ
ที่แท้คุณป้าก็เป็น ท่านประธานอย่างนั้นเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณจริงๆค่ะ
จะขอบคุณขอบคุณอะไรล่ะ ก็หนูว่าเป็นคนดี คนดีก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆ ตอบแทนแบบนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับ นี่คุณจะไล่ผมออกแล้วก็ยังจะฟ้องผมอีกเหรอครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆก่อน คือผมไม่มีเงินมากมายที่จะหาให้คุณได้ขนาดนั้นหรอกนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ ฮัลโหล โถ่เว้ย จะทำไงวะเนี่ย